เมื่อคุณอายุ 73 ปีแล้ว แต่ถ้าทำ 5 สิ่งนี้ได้ ถือว่าชนะชีวิตตัวเองแล้ว สุขภาพเริ่มเปลี่ยนไปตามวัย แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือใจที่ยังเข้มแข็ง และวิถีชีวิตที่เราปรับให้เหมาะกับตัวเอง หลายคนอาจมองว่าการมีอายุยืนคือเป้าหมายสูงสุด แต่แท้จริงแล้ว การมีชีวิตที่มีคุณภาพ สุขภาพดี ไม่เจ็บป่วย ไม่เหงา และสามารถใช้ทุกวันอย่างมีความสุขต่างหากคือความชนะที่แท้จริงของชีวิต วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปค้นพบ 5 สิ่งสำคัญ ที่ถ้าผู้สูงอายุวัย 73 ปี สามารถทำได้ ถือว่าชนะชีวิตตัวเองแล้วอย่างแท้จริง เป็นเคล็ดลับที่เรียบง่าย แต่มีคุณค่ามากสำหรับทุกคนที่อยากมีชีวิตยืนยาวอย่างมีความสุข ก่อนจะไปฟังเนื้อหาดีๆกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ เพื่อสุขภาพและชีวิตที่มีความหมายครับ ข้อที่ 1 การออกกำลังกายและการดูแลร่างกายอย่างสม่ำเสมอ เป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดที่ทำให้ชีวิตวัย 73 ปีมีคุณภาพ ไม่ใช่แค่การอยู่ยืด แต่คือการอยู่แบบมีพลัง มีความคล่องตัว และมีความสุขทุกวัน เมื่อผู้สูงอายุออกกำลังกายอย่างเหมาะสม ร่างกายจะรักษามวลกล้ามเนื้อ และความแข็งแรงของกระดูก ลดความเสี่ยงของการล้มและการบาดเจ็บ ช่วยควบคุมความดันเลือด น้ำตาล และไขมันในเลือดทำให้นอนหลับดีขึ้น ลดความเครียดและอาการซึมเศร้า อีกทั้งยังช่วยให้ระบบหัวใจและหลอดเลือดทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งล้วนเป็นผลที่มีงานวิจัยรองรับ และองค์การสุขภาพระดับโลก แนะนำให้ผู้สูงอายุเคลื่อนไหวเป็นประจำเพื่อประโยชน์เหล่านี้ การออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุไม่ได้หมายถึงการฝึกหนักหรือเข้ายิมอย่างเดียว แต่เป็นการผสมผสานกิจกรรมที่เหมาะสมกับสภาพร่างกาย การออกกำลังกายแบบแอโรบิกระดับปานกลาง เช่น เดินเร็ว ว่ายน้ำ หรือการเดินในสวน อย่างน้อยสัปดาห์ละประมาณ 150 นาที หรือระดับเข้มข้น 75 นาทีต่อสัปดาห์ หรือผสมผสานตามความเหมาะสม จะช่วยเรื่องหัวใจและระบบการไหลเวียนเลือด ส่วนการฝึกเสริมแรง เช่น ยกน้ำหนักเบา ใช้ยางยืด หรือฝึกดันพื้นแบบปรับระดับ ควรทำอย่างน้อย 2 วันต่อสัปดาห์ เพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อ และความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวัน และที่สำคัญสำหรับวัยนี้ คือการฝึกความสมดุลและการประสานงาน เช่น ท่าเดี่ยวยืนขาเดียว การเดินสลับเท้าบนเส้น ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงการหกล้มได้จริงตามงานวิจัยหลายชิ้น และเป็นข้อแนะนำชัดเจนจากหน่วยงานสาธารณสุข เพื่อให้การออกกำลังกายได้ผลและปลอดภัยสำหรับคนวัย 73 ควรเริ่มจากการประเมินสภาพร่างกายของตนเอง ถ้ามีโรคประจำตัวหรือไม่ได้ออกกำลังกายมานาน ควรปรึกษาแพทย์ก่อน ระหว่างออกกำลังกายให้เริ่มแบบค่อยเป็นค่อยไป เพิ่มเวลาและความหนักทีละน้อย อย่าเร่งจนเจ็บหรือเหนื่อยเกินไป ให้ความสำคัญกับอุ่นเครื่องและยืดกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกาย และเลือกกิจกรรมที่ชอบเพื่อทำได้ยาวนาน เช่น เดินคุยกับเพื่อน ทำงานสวน โยคะเบาๆ ไทชีก็เป็นตัวอย่างกิจกรรมที่เน้นความสมดุลและการเคลื่อนไหวช้าๆ ซึ่งมีงานวิจัยชี้ว่าช่วยลดการล้มและปรับปรุงการเดินได้ดี นอกจากนี้การแบ่งเวลาออกเป็นช่วงสั้นๆ หลายครั้งในวัน เช่น 10-15 นาทีหลายรอบ ย่อมดีกว่านั่งนิ่งทั้งวัน และช่วยให้ปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวัน ข้อแนะนำเชิงปฏิบัติที่ใช้ได้จริงคือ ตั้งเป้าหมายเล็กๆ และวัดความคืบหน้า เช่น เพิ่มจำนวนก้าวเดินทีละ 200-500 ก้าวต่อวัน หรือเพิ่มเวลาการเดินเร็วจาก 10 นาทีเป็น 15 นาที ฝึกท่าเสริมแรงง่ายๆที่บ้าน 2 ครั้งต่อสัปดาห์ ใช้เก้าอี้หรือขวดน้ำเป็นน้ำหนักเริ่มต้น และฝึกท่าเสริมสมดุลทุกวัน การทำแบบนี้ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยไม่เสี่ยง ต่อให้เริ่มช้า ผลสะสมจากความสม่ำเสมอจะเปลี่ยนคุณภาพชีวิตได้มากกว่าการพยายามทำครั้งใหญ่ครั้งเดียว สุดท้ายให้จดจำไว้ว่า ความปลอดภัยและความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความหนัก ถ้ามีอาการเจ็บปวดเฉียบพลัน แน่นหน้าอก เวียนหัวรุนแรง หรืออาการผิดปกติ ควรหยุดกิจกรรมและขอคำปรึกษาจากแพทย์ทันที แต่สำหรับผู้สูงอายุส่วนใหญ่ การขยับตัวให้มากขึ้น ฝึกความแข็งแรงและสมดุลอย่างเป็นระบบ คือหนึ่งในการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดสำหรับการชนะชีวิตทำให้เราลุกขึ้นเองได้ กินอยู่ได้อย่างอิสระ และใช้เวลาที่เหลืออย่างมีความหมาย
ข้อที่ 2 โภชนาการที่สมดุลและการดูแลเรื่องอาหารเป็นเรื่องสำคัญอันดับต้นๆสำหรับผู้สูงอายุ เพราะอาหารที่ถูกต้องไม่เพียงแต่ให้พลังงาน แต่ยังเป็นเครื่องมือหลักในการรักษามวลกล้ามเนื้อ เสริมภูมิคุ้มกัน ป้องกันภาวะทุพโภชนาการ และทำให้การใช้ชีวิตประจำวันทำได้อย่างอิสระและมีคุณภาพยิ่งขึ้น ในทางปฏิบัติ ผู้สูงอายุควรให้ความสำคัญกับโปรตีนเพียงพอ งานวิจัยและแนวทางผู้เชี่ยวชาญ แนะนำว่าผู้สูงอายุอาจต้องการโปรตีนมากกว่าค่ามาตรฐานประมาณ 1.0 ถึง 1.3 กรัม ต่อน้ำหนักตัวกิโลกรัมต่อวัน เพื่อชะลอการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ และช่วยให้การออกกำลังกายให้ผลดีขึ้น นั่นหมายความว่าถ้าน้ำหนัก 60 กิโลกรัม ควรมุ่งโปรตีนวันละราว 60-78 กรัม โดยเลือกจากแหล่งที่ย่อยง่ายและคุณภาพดี เช่น ปลา ไก่ ไข่ เต้าหู้ นม และผลิตภัณฑ์นม ถ้าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับย่อย หรือถ้าต้องการอาจเสริมด้วยผงโปรตีนตามคำแนะนำของแพทย์นักโภชนาการ นอกจากโปรตีนแล้ว เส้นใยอาหาร ไฟเบอร์ มีบทบาทสำคัญต่อผู้สูงอายุ ช่วยป้องกันอาการท้องผูก ปรับระบบทางเดินอาหาร และลดความเสี่ยงโรคหัวใจและเบาหวาน การเพิ่มผัก ผลไม้ โฮลเกรน และเมล็ดธัญพืช ลงในมื้ออาหาร ช่วยให้ได้รับไฟเบอร์มากขึ้น แต่ต้องค่อยๆ เพิ่มปริมาณ หากปัจจุบันกินไฟเบอร์น้อย เพื่อหลีกเลี่ยงอาการไม่สบายท้อง และควรดื่มน้ำให้เพียงพอควบคู่ด้วย เพื่อให้ไฟเบอร์ทำงานได้ดี เรื่องการดื่มน้ำก็มิอาจละเลยได้ เพราะผู้สูงอายุหลายคนสูญเสียความรู้สึกกระหายน้ำจึงมีความเสี่ยงต่อการขาดน้ำได้ง่าย คำแนะนำทั่วไปคือ ดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอ ให้ปัสสาวะมีสีอ่อนใส และตั้งเป้าดื่มประมาณ 6-8 แก้วต่อวันเป็นแนวทาง แต่ต้องปรับตามสภาพร่างกาย ภาวะโรคเรื้อรัง หรือยาที่ใช้อยู่ เช่น ยาขับปัสสาวะ ซึ่งอาจต้องปรึกษาแพทย์ก่อนปรับปริมาณของเหลว เรื่องวิตามินและแร่ธาตุก็สำคัญ วิตามิน B12 วิตามิน D แคลเซียม โพแทสเซียม และกรดไขมันโอเมก้า 3 มักเป็นกลุ่มที่ผู้สูงอายุมักได้รับไม่เพียงพอจากอาหารการกินปกติ โดยวิตามิน B12 อาจถูกดูดซึมน้อยลงกับอายุที่เพิ่มขึ้น และวิตามิน D มีบทบาทต่อกระดูกและกล้ามเนื้อ อย่างไรก็ดี คำแนะนำล่าสุดจากหน่วยงานบางแห่ง เตือนว่าการรับประทานวิตามินดีหรือแคลเซียม เพียงเพื่อป้องกันการหกล้มหรือกระดูกหักในผู้สูงอายุที่อยู่อาศัยได้เอง อาจไม่ได้ให้ผลที่ชัดเจนเหมือนที่คิด จึงไม่ควรเสริมโดยผลักการ แต่ละคนควรประเมินความเสี่ยง และปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนรับประทานเสริมใด ๆ เพื่อลดความเสี่ยงของทุพโภชนาการและน้ำหนักลดอย่างรวดเร็ว ผู้ดูแลหรือผู้สูงอายุควรสังเกตสัญญาณเตือนเช่น น้ำหนักลดโดยไม่ตั้งใจ อ่อนเพลีย ภูมิต้านทานต่ำ แผลหายช้า หรือความอยากอาหารลดลง หากพบอาการเหล่านี้ควรไปพบแพทย์หรือนักโภชนาการ เพราะการตรวจเช็คและแผนอาหารเฉพาะบุคคล สามารถแก้ไขได้ตั้งแต่เนิ่นๆ นอกจากนี้หากมีปัญหาเรื่องการเคี้ยวหรือกลืน ให้ปรับเนื้ออาหารเป็นชิ้นเล็ก หรือบด เลือกอาหารอ่อนย่อยง่าย และแบ่งมื้อเป็นหลายครั้งในวัน แทนการกินมื้อใหญ่เพียงครั้งเดียว เพื่อให้ได้รับพลังงานและสารอาหารเพียงพอ โดยไม่รู้สึกอิ่มจนเกินไป เชิงปฏิบัติแนะนำให้วางแผนมื้ออาหารแบบง่ายแต่ครบถ้วน เช่น จานเดียวที่ประกอบด้วยโปรตีน ปลา ไก่ เต้าหู้ คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ข้าวกล้อง มันฝรั่ง เส้นโฮลเกรน และผักลวกหรือสลัดเพิ่มไฟเบอร์ ใส่ของว่างที่มีโปรตีนระหว่างมื้อ เช่น โยเกิร์ต ถั่ว หรือไข่ต้ม และถ้ามียารับประทาน ให้ตรวจสอบปฏิกิริยาระหว่างยาและอาหาร วิตามิน บางอย่างอาจรบกวนการดูดซึม หรือเพิ่มความเสี่ยง เช่น วิตามินเคกับยาต้านการแข็งตัวของเลือด ดังนั้นการประสานงานกับทีมแพทย์เป็นสิ่งสำคัญ สรุปคือ โภชนาการที่ดีสำหรับผู้สูงอายุเป็นเรื่องของความสมดุล โปรตีนเพียงพอ ไฟเบอร์พอเหมาะ การดื่มน้ำสม่ำเสมอ และการตรวจติดตามภาวะโภชนาการเป็นประจำ เมื่อทำได้ร่างกายจะมีพื้นฐานที่แข็งแรงพอ รองรับกิจกรรมอื่น ๆ ในชีวิต และช่วยให้การใช้ชีวิตวัย 73 ปี เต็มไปด้วยพลังและความสุข ข้อที่ 3 การรักษาสุขภาพจิตและอารมณ์ให้มั่นคง เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผู้สูงอายุ เพราะแม้ร่างกายจะยังแข็งแรง แต่ถ้าใจเหงา ว้าวุ่น หรือขาดเป้าหมายในการใช้ชีวิต ความรู้สึกเหล่านี้จะค่อยๆ บั่นทอนทั้งสุขภาพกาย และสุขภาพใจไปพร้อมกัน ผู้สูงอายุหลายคนหลังเกษียณอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่มีประโยชน์ หรือไม่มีคุณค่าเหมือนเดิม เพราะไม่ได้ทำงานหรือไม่มีคนพึ่งพาเหมือนก่อน นี่คือสาเหตุสำคัญของความเครียด และภาวะซึมเศร้าในวัยชรา ซึ่งในความเป็นจริงนั้น ช่วงวัยนี้สามารถเป็นช่วงเวลาที่งดงามที่สุดของชีวิตได้ หากรู้จักดูแลจิตใจให้ถูกวิธี และมองชีวิตในแง่บวก สิ่งแรกที่ช่วยได้มาก คือการสร้างทัศนคติที่ดีต่อชีวิต และการยอมรับความเปลี่ยนแปลง เพราะอายุ 73 ปี คือวัยที่ประสบการณ์ชีวิตสอนให้เราเข้าใจสัจธรรมแล้วว่า ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีสิ่งใดถาวร การยอมรับในสิ่งที่ผ่านไป เช่น การสูญเสียคนรัก การเกษียณ การเปลี่ยนแปลงของร่างกาย หรือแม้แต่การเจ็บป่วย เป็นการเปิดทางให้จิตใจอยู่ในความสงบมากขึ้น เมื่อยอมรับได้ ความทุกข์จะลดลง และเราจะเห็นว่าชีวิตยังมีคุณค่าในทุกวัน เราอาจไม่สามารถย้อนเวลาได้ แต่สามารถใช้เวลาที่เหลือให้เกิดประโยชน์และความสุขที่สุด ต่อมาคือการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อนบ้าน หรือเพื่อนรุ่นเดียวกัน การได้พูดคุย หัวเราะ หรือมีกิจกรรมร่วมกัน เช่น การเดินออกกำลังกายตอนเช้า การนั่งคุยเล่นตอนเย็น หรือการเข้าร่วมชมรมผู้สูงอายุในชุมชน จะช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวได้อย่างมาก มีงานวิจัยยืนยันว่า ผู้สูงอายุที่มีสังคมดี และรู้สึกว่ามีคนคอยรับฟัง มีแนวโน้มมีสุขภาพจิตที่ดีกว่า ฟื้นตัวจากความเจ็บป่วยเร็วกว่า และมีอายุยืนยาวกว่าผู้ที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว การเข้าสังคมยังช่วยให้สมองได้กระตุ้นอยู่เสมอ ลดโอกาสเกิดภาวะสมองเสื่อมได้ด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่มีผลโดยตรงต่อสุขภาพจิต คือการทำกิจกรรมที่ตนเองรัก หรือมีความหมาย ไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ ทำสวน อ่านหนังสือ ทำอาหาร ร้องเพลง วาดรูป หรือทำงานฝีมือเล็กๆ สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนอาหารใจที่ช่วยให้จิตใจสงบ ลดความเครียด และสร้างสมาธิในแต่ละวันสำหรับบางคนการช่วยเหลือผู้อื่น เช่น ทำอาหารแจก ทำบุญ หรือเป็นอาสาสมัคร ก็ทำให้รู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าและเป็นประโยชน์ต่อสังคม ซึ่งเป็นแรงผลักดันสำคัญให้เกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง
นอกจากนี้การฝึกสมาธิและสติก็เป็นอีกเครื่องมือที่ช่วยให้ใจนิ่งและมีความสุขมากขึ้น ผู้สูงอายุสามารถเริ่มจากการนั่งสงบสงบหายใจเข้าออกอย่างมีสติวันละ 5-10 นาที หรือสวดมนต์ก่อนนอนเพื่อปรับจิตใจให้ผ่อนคลาย การฝึกแบบนี้ไม่เพียงช่วยลดความเครียด แต่ยังส่งผลดีต่อความดันโลหิต ระบบหัวใจ และคุณภาพการนอนหลับด้วย และเมื่อฝึกต่อเนื่องจะทำให้มุมมองชีวิตเปลี่ยนไป เห็นคุณค่าของปัจจุบันมากกว่าการยึดติดกับอดีต หรือกังวลกับอนาคต สิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้คือ การสื่อสารกับครอบครัว การเปิดใจพูดคุยกับลูกหลานอย่างอบอุ่น ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ลดความรู้สึกเหงา และทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว การได้ฟังเรื่องราวของลูกหลาน เห็นความสำเร็จของพวกเขา หรือได้ให้คำแนะนำเล็กๆ น้อยๆ ก็เป็นสิ่งที่เติมเต็มหัวใจได้อย่างมาก เพราะในช่วงวัยนี้สิ่งที่ผู้สูงอายุต้องการมากที่สุด ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง แต่คือความรักและการยอมรับจากคนรอบข้าง เมื่อผู้สูงอายุสามารถรักษาสุขภาพจิตให้มั่นคง มีทัศนคติที่ดี มีสังคมที่อบอุ่น ทำสิ่งที่รัก และไม่ยึดติดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ชีวิตวัย 73 ปี ก็จะกลายเป็นช่วงเวลาที่เปี่ยมด้วยความสงบ ความสุข และคุณค่าในทุกลมหายใจ นี่แหละคืออีกหนึ่งชัยชนะของชีวิตที่แท้จริง
ข้อที่ 4 การดูแลรักษาสุขภาพเชิงป้องกัน และการจัดการโรคประจำตัวอย่างเป็นระบบ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับผู้สูงอายุ เพราะหลายโรคที่พบบ่อยเมื่ออายุมากขึ้น เช่น ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง โรคกระดูกพรุน โรคหัวใจ และปัญหาทางสายตา การได้ยิน หากตรวจพบตั้งแต่ระยะแรก หรือจัดการอย่างเหมาะสม จะลดความรุนแรง ลดภาวะแทรกซ้อน และทำให้คุณภาพชีวิตยังดีได้อีกนาน การไปพบแพทย์เพื่อตรวจเช็คตามระยะ เช่น ตรวจความดันโลหิต น้ำตาลในเลือด ไขมัน และการตรวจคัดกรองมะเร็งตามคำแนะนำของแพทย์ ควรทำเป็นประจำ และอย่ารอจนมีอาการ เพราะหลายภาวะเริ่มเงียบๆ แต่ก่อความเสียหายได้มากเมื่อปล่อยทิ้งไว้ การป้องกันยังรวมถึงการฉีดวัคซีนที่ผู้สูงอายุมักได้ประโยชน์ เช่น วัคซีนไข้หวัดใหญ่ วัคซีนป้องกันปอดบวม และวัคซีนเสริมภูมิตามคำแนะนำของแพทย์ ทั้งนี้การรับวัคซีนต้องพิจารณาสภาพสุขภาพโดยรวม และคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญแต่ละบุคคลด้วย นอกจากนี้การจัดการยาที่เหมาะสมมีความสำคัญมาก ผู้สูงอายุมักมีการใช้ยาหลายชนิดพร้อมกัน Polypharmacy ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อปฏิกิริยาระหว่างยา ผลข้างเคียง หรือลืมกินยา การทำรายการยาประจำตัวที่อัปเดตเสมอ แจ้งให้แพทย์และเภสัชกรทราบ เกี่ยวกับยาที่รับประทาน ทั้งยาที่สั่งและยาที่ซื้อเอง รวมถึงสมุนไพรและอาหารเสริม จะช่วยลดความเสี่ยงนี้ได้ ควรมีการทบทวนยาอย่างน้อยปีละครั้ง หรือเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแพทย์หรืออาการ เพื่อปรับขนาดยาหรือยกเลิกยาที่ไม่จำเป็น
อีกเรื่องที่ผู้สูงอายุมักมองข้าม คือการตรวจฟันและสุขภาพช่องปาก เพราะสุขภาพช่องปากที่ไม่ดี ส่งผลต่อการกินอาหารและโภชนาการ และอาจทำให้เกิดการติดเชื้อเรื้อรังได้ ควรพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสภาพเหงือกและฟันอย่างสม่ำเสมอ ส่วนการตรวจสายตาและการได้ยิน เป็นกุญแจสำคัญต่อการรักษาคุณภาพชีวิต การมองเห็นและการได้ยินที่ชัดเจน ช่วยให้ผู้สูงอายุสื่อสารกับคนรอบข้าง ปรับตัวในกิจวัตรประจำวันได้ดีขึ้น และลดความเสี่ยงการพลัดตกหกล้ม เพราะการรับรู้สภาพแวดล้อมลดลง ถ้ามีโรคประจำตัวเช่นเบาหวาน ควรมีแผนการดูแลระยะยาวที่ชัดเจน รวมถึงการติดตามระดับน้ำตาล การดูแลเท้า และการตรวจจอประสาทตาตามนัด สิ่งสำคัญอีกประการคือ การเตรียมความพร้อมสำหรับเหตุฉุกเฉิน จัดทำข้อมูลทางการแพทย์สำคัญไว้ในที่ที่เข้าถึงง่าย เช่น โรคประจำตัว ยาที่รับประทาน กลุ่มเลือด เบอร์โทรฉุกเฉิน และการมอบอำนาจ หรือเอกสารมอบหมายการรักษา Advanced Directives เพื่อให้ครอบครัวและทีมแพทย์สามารถตัดสินใจได้หากเกิดภาวะฉุกเฉิน สุดท้าย การทำบ้านให้ปลอดภัยเพื่อลดความเสี่ยงการหกล้ม เช่น ติดราวจับในห้องน้ำ มีไฟสว่างเพียงพอ ปรับพื้นให้ไม่ลื่น เก็บของที่อาจสะดุด และจัดที่นั่งที่ขึ้นลงง่าย ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลเชิงป้องกัน ที่รวมกันแล้วจะช่วยให้ผู้สูงอายุมีชีวิตที่ปลอดภัย มีความสุข และลดภาระการรักษาในระยะยาวได้อย่างมาก
ข้อที่ 5 สิ่งนี้ซึ่งมักเป็นแกนกลางที่ทำให้ชีวิตวัย 73 ปี มีคุณค่าและชนะชีวิตอย่างแท้จริง คือการมีความหมายในชีวิตและความมั่นคงด้านสังคม การเงินที่หนสมดุล ความหมายไม่ได้หมายถึงเรื่องยิ่งใหญ่เสมอไป แต่การมีงานหรือกิจวัตรที่รู้สึกว่าฉันยังมีประโยชน์และยังสำคัญในชีวิตประจำวัน สำหรับบางคน ความหมายอาจมาจากการเป็นปู่เป็นย่าที่คอยเลี้ยงดูหลาน ให้คำปรึกษาแก่ลูกหลาน หรือเป็นผู้เล่าเรื่องราวชีวิตให้คนรุ่นใหม่ฟัง สำหรับบางคนอาจพบความหมายจากงานอดิเรกที่ยั่งยืน เช่น การปลูกต้นไม้ ทำสวน งานไม้ งานเย็บปักถักร้อย หรือการเข้าร่วมกิจกรรมอาสาสมัครในชุมชน ไม่ว่ารูปแบบใดก็ตาม การมีสิ่งที่ทำเป็นประจำ และรู้สึกภาคภูมิใจทำให้วันว่างมีคุณค่าและเติมเต็มจิตใจ นอกจากนั้น การมีความมั่นคงทางการเงิน และแผนการจัดการทรัพย์สินที่หนสมดุล จะช่วยลดความวิตกกังวล และทำให้ใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจมากขึ้น การสำรวจรายรับรายจ่าย ปรับงบประมาณ ให้สอดคล้องกับรายได้ที่แน่นอน จัดลำดับความสำคัญของค่าใช้จ่ายที่จำเป็น และวางแผนสำรองกรณีฉุกเฉิน เป็นการสร้างความอิสระและความสงบในจิตใจ เมื่อมีการจัดการการเงินที่ดี ผู้สูงอายุจะสามารถเข้าถึงการรักษา ดูแลสุขภาพ และกิจกรรมที่ทำให้ชีวิตมีความสุขได้ โดยไม่ต้องเป็นภาระลูกหลานมากเกินไป
ขณะเดียวกัน การเตรียมการด้านกฎหมายอย่างเรียบร้อย เช่น ทำพินัยกรรม มอบอำนาจในการดูแลรักษาพยาบาล Advanced Directive และเอกสารมอบหมายอื่น ๆ ช่วยให้ความต้องการของเราถูกรักษา และทำให้คนที่เรารักตัดสินใจได้ถูกต้องเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ยากลำบาก นอกจากด้านการเงินและเอกสารแล้ว ความสัมพันธ์ที่อบอุ่น และมีคุณภาพกับครอบครัว เพื่อนและชุมชน เป็นทรัพย์สินที่ประเมินค่าไม่ได้ การลงทุนด้านความสัมพันธ์นี้อาจอยู่ในรูปของการรักษาการติดต่อ พูดคุยอย่างจริงใจ แบ่งปันความทรงจำ หรือส่งต่อทักษะและเรื่องราวให้แก่คนรุ่นต่อไป สิ่งเหล่านี้สร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง เป็นที่ยอมรับและเติมเต็มหัวใจเมื่อมองย้อนกลับมา สุดท้าย การเปิดรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ เช่น เรียนใช้สมาร์ทโฟนเพื่อคุยกับลูกหลาน เรียนงานฝีมือใหม่ๆ หรือเข้าร่วมกลุ่มหนังสือ จะช่วยกระตุ้นสมอง และทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวา การปรับตัวต่อเทคโนโลยี และวิธีคิดใหม่ๆ อย่างช่วยให้ไม่ถูกตัดขาดจากสังคมสมัยใหม่ และสร้างโอกาสใหม่ๆ ในการเชื่อมต่อ เมื่อรวมทุกองค์ประกอบเข้าด้วยกัน ความหมายในชีวิต ความมั่นคงทางการเงินและกฎหมาย ความสัมพันธ์ที่อบอุ่น และการอยากเรียนรู้ตลอดชีวิต ผู้สูงอายุจะไม่เพียงแต่อยู่ยืด แต่จะอยู่ดีอย่างมีคุณค่า สามารถส่งต่อความรัก ประสบการณ์และความรู้ให้คนรอบข้างได้อย่างภูมิใจ นี่แหละคือชัยชนะของชีวิตที่แท้จริงในวัย 73 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบครับ หากคุณหรือคนที่คุณรักกำลังอยู่ในวัยสูงอายุ หวังว่า 5 ข้อที่ผมแชร์ จะช่วยให้เห็นแนวทางในการดูแลตัวเองให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไป และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หากคุณมีคำถามหรืออยากให้ผมขยายเรื่องไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยครับ ผมจะอ่านทุกข้อความ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในทุกวัน แล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ